ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับมาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับวันนี้อัปเดตวันพฤหัสนะครับ วันที่สิบหกนะครับวันหวยออกนะครับพี่ชัยก็โดนหวยกินเรียบเลยนะครับเนาะก็มาอัปเดตสินค้า เอฟ ซี ดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะ ก็จะเป็น พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับเนาะพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าถือสากดเคืองนะครับเนาะก็มาเปิดหัวกันด้วยรถอีแตนนะครับรถอีแตนนะครับรถกระบะพื้นเรียบนะครับ รถสวยๆนะครับ บรรทุก ปุ๋ยบรรทุกอะไรเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับรถสวยๆเลยนะครับแถวบ้านพี่ชัยเขาเรียกรถอีมุ่นนะครับบ้าน เอฟ ซี เรียกอะไรกันนะครับอีแตนน้อยเนาะ ตัวนี้พร้อมเครื่องเลยนะครับห้าเกียร์ไดสตาร์ทนะครับตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่ชัยต่อใหม่เองเลยนะครับเนี่ย สวยไหม เอฟ ซี <laughs> นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับห้าเกียร์ไดสตาร์ทนะครับคัสซีรถยนต์นะครับ เครื่องขวางใส่นะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน แอล สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นรถปีห้าเจ็ดนะครับมีผันด้านหน้ากับผันไถนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานด้านหน้ากับโรตารี่นะครับ รถสวยๆเลยนะครับปีห้าสามนะครับตัวนี้พี่ใจเปิดไปอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลองขับให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะก็ถูกใจอยู่นะครับเนาะ ก็ว่าจะมาเอาไม่วันสองวันนี้แหละครับเนาะแต่ถ้าไม่ได้วางมัดจำพี่ชัยอ่ะเนาะใครไว้ใครได้นะครับเนาะรถสามสิบหกตัวนี้สวยนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้จะเป็น สี่สิบห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่กับผานด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสวยๆเลยนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ นกสนใจตัวไหนนะครับรถปั่นนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ เครื่องโครงก็มีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะ อ่ะพี่ชัยจะไล่ด้านนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ โครงสยามคูปต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับตัวเรียบนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านใดหาดึงน้ำนะครับเป็นเครื่องยึดนะครับเดิมๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงสยามคูปต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับตัวนูนนะครับ เห็นไหมครับตัวนูนรุ่นฝาเว้านะครับ มาพร้อมกับล้อยางเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โครงทะเลทองหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับไม่แพงนะครับเนาะพี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับสยามพัดบวกนะครับ โครงสวยๆเลยนะครับโครงตัวนี้จะเป็นโครงสยามพัดบวกนะครับสยามคูโบต้านะครับ เกียร์กลางนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมล้อยางเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับ พร้อมล้อยางนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า ตัวนู้นนะครับโครงเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับโครงสวยๆเลยนะครับสัญลักษณ์นะครับ เอฟ ซี รถไถวางบนล้อเหล็ก <laughs> เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะครับติดกับไฟแดงไซงามเลยนะครับ เอฟ ซี ถ้ามาจากพิจิตรนะครับ พี่ชัยอยู่ขวางขวามือนะครับติดกับไฟแดงไซงามเลยเห็นไฟแดงไหมครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่ชัยซูมให้ดูนะครับ ไฟแดงไฟแดงอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เอฟ ซี ไฟแดงอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ นะไฟเขียวนะครับเนาะ ถ้ามาจากพิจิตรเห็นไฟแดงปุ๊บเลี้ยวเทิร์นมาเลยร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับอยู่ขวามือนะครับถ้ามาจากกำแพงพี่ชัยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเนาะ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ อี ที เก้าห้า นะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ เอฟ ซี โทรมาถามบอกพี่ชัยมี อาร์ ที หนึ่งร้อยหรือเปล่าวะพี่ชัยบอกมีนะครับมาดูชมได้เลยนะครับตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ ในนิ่มๆนะครับตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับโครงสิงสยามแท็กเตอร์นะครับ สยามแท็กเตอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เครื่องโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เอฟ ซี มาโทรถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เก้าห้า เดิมๆนะครับในนิ่มๆตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านมุ้ยเล้งบางนานะครับโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับมุ้ยเล้งบางนานะครับ สวยๆเลยเบรกนอกนะครับตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ยันมานะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้านะครับ อี ที เก้าสิบห้า นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อี อาร์ ที เก้าสิบ นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับโครงสยามแท็กเตอร์นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสินค้าพี่ชัยมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ พี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลายๆที่ก็เกี่ยวข้าวนาปีกันแล้วนะครับเนาะ พี่ชัย ขับรถผ่านไปโอ้โหล้มเลยนะนาดกันหมดเลยนะครับหลายๆที่ก็น้ำท่วมกันนะครับแต่บ้านพี่ชัยตอนนี้น้ำยุบแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ลงมือทำกันแล้วนะครับ พี่ชัยก็หว่านได้ไปเดือนกว่าๆแล้วนะครับเนาะตอนนี้พี่ชัยกุ้มใจมากเลยนะครับ หลอดหอมนะครับหรือบัวนะครับเนาะลงหมดเลยนะครับเนาะ ก็อย่างว่าแหละครับเนาะชีวิตชาวนานะครับก็ต้องสู้กันนะครับเนาะก็หวังว่า จะได้ข้าวเกียนละหมื่นกับเขาบ้างนะครับพี่ชัยขายที่ไรไม่เห็นได้ถึงหมื่นสักทีเลยครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าพี่ชัยก็ดีใจด้วยนะครับ เวลาพี่ชัยตั้งหน้าตั้งตารอนะครับพอเกี่ยว พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เอฟ ซี ใช่ไหม นายี่สิบห้าไร่เกี่ยวไปปุ๊บ ได้ข้าวสองเกียนหกสิบห้าถัง <laughs> น้ำมันท่วม เอฟ ซี นะครับลงข้าวหอมปทุมไว้นะครับเนาะสองเกียนหกสิบห้าถังนะครับ ไปขาย ตามโรงรับซื้อข้าวนะครับตามฉางเขาก็ไม่อยากจะซื้อนะครับว่า ข้าว ดำมั่งนะครับเนาะก็ได้แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ พอพี่ชัยตั้งใจจะทำอีกนะครับตอนนี้ก็เจอบัวไปอีกแล้วนะครับเนาะโอ้ชีวิตชาวนานี่ลำบากนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ทำไงได้ล่ะครับเราไม่ทำนาเราจะทำอะไรกินนะนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ภาวนาอยากให้ข้าว เกียร์ละหมื่นสองหมื่นสามบ้างเนาะจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะ เอฟ ซี <laughs> แต่ได้ข้าวเกียร์ละหมื่นสามหมื่นสี่นะพี่ชัยเลิกขายเครื่องเลย เอฟ ซี <laughs> ทำไมเหรอทำไมพี่ชัยก็ทำไมพี่ชัยเลิกขายเครื่องนะครับพี่ชัยทำนาเนี่ยนะครับเนาะเกียร์ละหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะแต่ก็พี่ชัยคิดว่า ผมไม่ได้แหละครับเนาะ เอาสู้ๆกันไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมือหมุนหน้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสยามแท็กเตอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพี่ชายจิ้มทีละตัวให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะครับ อี ที เก้าสิบห้า นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเห็นสภาพแบบนี้ติดในนิ่มเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับโครงอยุธยาแท็กเตอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สยามแท็กเตอร์ก็มีนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสนอกสนใจตัวไหนนะครับ เอฟ ซี กิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับเนาะพี่ชัยก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะมาด้านนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับหรือบิ๊กจิ๋ว สองพัน นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับยันมาหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับในนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ฟังไม่ผิดนะครับเฉพาะเครื่องนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเห็นไหมครับ เอฟ ซี เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ เอฟ ซี กิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเครื่องโครงพี่ชัยมีอีกเยอะนะครับที่ให้ เอฟ ซี เลือกชมกันนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จาก พิษณุโลกนะครับเนาะก็ มาจัดโครงบอกพี่ชัยดูโครงให้หน่อยนะครับ เอฟ ซี เอาไปทำอะไร เอฟ ซี จะไปย่ำเทือกนะครับพี่ชัยเลยจัดให้เลยนะครับลิงลมสายฟ้าตัวใหม่เลยนะครับหวังว่าคงถูกอกถูกใจ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ ฝาก ก็ฝากไปถึง เอาพี่ชัยจะพูดอะไรแล้วลืมไปแล้วอย่างนี้ต้อง สักโบก <laughs> จะได้ลื่นแล้วครับเนาะเวลาหวยหวยกินไปพี่ชัยเบอร์ไปเลย เอฟ ซี นะครับ และหลายคนก็ถูกกันละมั้งเก้าเก้าศูนย์เนี่ย ออกมาได้อะนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นบิ๊กจิ๋ว หางปีกนะครับบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับเบรกนอกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับคูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับบิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องโคมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เอฟ ซี เลือกชมนะครับ มาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับ โครงเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี ฟังไม่ผิดนะครับพี่ชัย เก้าพันห้าร้อย นะครับโครงสวยๆนะครับ โครงมีเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี โครงเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นของอะไรอ่ะ เอฟ ซี เกษตรกรไทยนะครับโครงสวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นเบ้าฝังล้อนะครับ ตัวนี้พี่ชายให้ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อยุธยาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้พี่ชัยให้ เก้าพันห้าร้อย นะครับมาเลือกชมได้เลยนะครับ เอฟ ซี โครงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี ถามพี่ชัยบอกตัวละ ห้าพัน ยังมีไหมพี่ชัยบอกมีเดี๋ยวพี่ชัยให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลิงลมสายฟ้าตัวใหม่หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับไม่มีล้อนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยยังไม่มีล้อใส่เลยนะครับเนาะก็มาเลือกชมเอานะครับโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ นะครับเนี่ยเป็นโครงเช็คเรียบร้อยนะครับ กิ่วสวยๆนะครับโครงเดิมๆนะครับโครงบิวนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับโครงกระทิงแดง เค เอส มือสองก็มีนะครับมุยเล้งบางนาลุงเพชรนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ เอฟ ซี เป็นโครงลุงเพชรหางโป่งนะครับเนี่ยเห็นป่ะสวยๆเนี่ยพี่ชายให้ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี มารีบมาจัดได้เลยนะครับ เอาไว้ดึงน้ำย่ำเทือกนาได้เลยนะครับ เอฟ ซี โครงช่วงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับของเข้ามาเยอะนะครับ ไง เอฟ ซี ก็เข้ามาเลือกมาชมกันนะครับ ร้านนี้ครับ เอฟ ซี ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ไงก็มาดูชมกันได้เลยนะครับนะพี่ชัยจะพาไปดูเครื่องด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คูปต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับพัดบวกนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูปต้า อี ที แปดสิบ นะครับเป็นเครื่องบิวนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัดนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เครื่องสวยๆนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับหรือตัวนี้จะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ เอฟ ซี มาเลือกชมได้เลยนะครับจะเอารุ่นไหนนะครับโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับสินค้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวพี่ชัยจะมาดูด้านนี้นะครับตัวนี้พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ มัดจำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สามพัน บาทนะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับโครงสยามคูปต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งเกียร์กลางนะครับพี่ชัยก็ ถอดล้อ เอฟ ซี ไม่เอาล้อนะครับก็จอดไว้ให้แล้วนะครับเขียนมัดจำไว้เรียบร้อยนะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี โทรบอกพี่ชัยโครงกระทิงแดงจัดโปรหมดหรือยังนะครับพี่ชัยจัดโปรโครงใหม่ไปสิบตัวนะครับ เอฟ ซี เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ รีบๆเลยนะครับโครงตัวใหม่ล่าสุดของกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง นะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นเพลาใหญ่นะครับเพลาใหญ่นะครับ เอฟ ซี ไปเกียร์หนึ่งเนี่ยไม่ต้องหยุดรถเลยนะครับตบเกียร์สองได้ทันทีนะครับโครงซุปเปอร์ เค เอส ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง นะครับพี่ชายจัดโปรสิบตัวนะครับเหลือสองตัวสุดท้ายนะครับถ้า เอฟ ซี ไปซื้อก็ตัว สามหมื่นห้าพัน นะครับพี่ชายจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับตัวละสอง สามหมื่นสองพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี สามหมื่นสองพัน บาทนะครับมาดูชมได้เลยนะครับเหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ รีบๆเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบกาแฟโบราณสูตรทวีชัยเจริญยนต์บ้างนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ เออพี่ชัยก็ลืมบอกข่าวดีไปนะครับ เอฟ ซี ก็ วันที่ มกราวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับ ลูกสาวพี่ชัยก็สละโสดแล้วนะครับเนาะก็ พูดง่ายๆคือเขามาขอเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ วันที่ยี่สิบห้ามกราเนี่ยนะครับเนาะเป็นวันแต่งงานลูกสาวนะครับเนาะ ในพี่ชัยก็ขอเชิญชวน เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะ มา กินโต๊ะจีนกันนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับ แวะมาจิบกาแฟโบราณนะครับสูตรทวีชัยเจริญยนต์นะครับเนาะ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับมากินกาแฟก็ยังดีนะครับเนาะพี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ พี่ชัยก็ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นไข้หวัดกันเยอะนะครับเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเนาะพี่ชัยก็ ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเนาะเมื่อวานก็ไปฉีดยามาเข็มนึงนะครับ เอฟ ซี รู้สึกว่าค่อยชั่วเลยนะครับ ฉีดยามาแล้วนะครับ ไหนพี่ชัยก็ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องทาง YouTube รถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ